ปาดพี่น้อง เทพบุตรชุดม่วง ปาดคือหวานเดี๋ยววะ นี่ไง ปล่อยหวาน
มันแน่นไอเลยตัดแขนออก
แต่ว่าไม่แขนเงาสิ
แมน
เวิร์ด
พอดก็ได้
สีม่วง ชุดใหม่ล่าสุด งามแห้งพี่น้องงามแห้ง สุดนั้นหลายจะตัดออก เมียซื้อให้ได้นี่หัวมัน นับปิ่น สวยสวย
โตมีซีให้
แต่กำลังใจให้ได้เจจี
พ่อเจ้าของ
ให้แล้วเขาตกมาข้าวเดียวมันบ่มีและล่ะ
เที่ยงคืนเราฝนเข้ามา
เป็นกำลังใจให้นะคะเจซี สู้สู้ได้ยอด
เออ
เราเรียนอยู่หม่องเก่าเราบ่ได้ไง มื้ออื่นก็เรียนอยู่หม่องเก่าว่าซั่น
แก่มือ
เหลี่ยมบ่พี่น้อง ขึ้นเทิงเวทีแห่งเหลี่ยมคัก เหลี่ยมแยบแยบฟ้อน ให้มันเทวดาพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย มาแล้วไปแล้ว มา ไปแล้วไปแล้ว ช่วงนี้ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของหมอลำใจเกินร้อยเลยนะคะ ช่วงลำ